นะครับกับคุณหมากปริญนะครับผมก็ไปเที่ยวพักผ่อนครับก็ซึ่งคู่นี้เราต้องคงไม่ต้องระบุสถานะนะครับว่าเขาเป็นคู่จิ้นหรือจะเป็นเพื่อนสนิทนะฮะคือบอกได้เลยว่าจะเรียกแฟนหรือคนรักได้หมดครับผมยิ่งภาพที่บอยปกรณ์โพสต์ภาพอินสตาแกรมนะครับขณะที่ถ่ายรูปกับสาวๆและคุณหมากปริญเนี่ยยืนมองอยู่ด้านหลังแบบตาละห้อยเห็นไหมฮะนั่นแหละฮะแล้ว
ก็มีการแซวใช่ไหมบอกว่าคุณหมากอยากจะมาเล่นกับสาวๆด้วยแต่ว่าไม่กล้า
เขียนแคปชั่นไปด้วยนะฮะ ไม่กล้า ยิ่งทำให้พวกเรามั่นใจว่าหมากเนี่ยทั้งกลัวและเกรงใจคิมมากนะครับงานนี้คิมเห็นภาพแล้วก็บอกว่าตลกดีจริงๆแล้วพี่หมากเนี่ยเฮีย โทษครับ ขออภัยครับพี่หมากนะไม่ได้กลัวนะครับเขาคงเกรงใจมากกว่านะครับเพราะคิมเป็นคนขี้หึงนะครับอ่ะไปฟัง น้อง Kimberley ครับ
เกรงใจหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ หนูเปล่าเลย ไม่เขาจะทำอะไรก็ทำไปเลย <laughs> นางก็ทำไปอย่างนั้นแหละ จริงๆแล้วคือแอบเซลฟี่ไปหมดแล้วนะ เออแค่ไม่ออกสื่อเฉยเปล่า ก็ก็ไม่เป็นไร ก็ลองดูได้
ลอง คือถ้าลองดูแล้วมันจะเป็นยังไงคิม
ตายตาย
ตายฮะ
ไม่ได้โหดค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบเลื่อยเปื่อยหรอก อืมแต่ว่าไม่ไม่ชอบเรื่องแบบว่า ใช่ อืมเราจะโนเลยไม่ว่าจะใครอะไรอย่างเงี้ย เราจะไม่เห็นด้วย เออ เห็นแล้วมันไม่ได้
เรื่องอย่างนี้ผู้หญิงยอมไม่ได้ค่ะพี่โก้ใช่
นะครับน้องไว้แต่ว่า